จะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเราใส่สีอะไรแล้วสวยคะหมายถึงใส่เสื้อผ้าสีอะไรแล้วสวย เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะครูเกรซก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ แต่ละคนเนี่ยเราจะมี personal color เป็นของตัวเอง หมายความว่าทุกๆคนนะคะมี undertone สีผิวเป็นสีของตัวเองนะคะ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยก็จะเหมาะกับสีคนละสีที่ไม่เหมือนกันเวลาใส่เสื้อผ้านะคะ ให้สังเกตได้ว่าเวลาที่บางคนนะคะเป็น undertone ของผิวที่เป็น warm tone นะคะ ก็จะใส่เสื้อผ้าสีที่เป็น cool tone ไม่ค่อยสวยนะบางคนชอบ cool tone แต่ว่ามี undertone ผิวเป็น warm tone จะทำยังไง ถ้าเผื่อว่าเราใส่สีต่างๆนะคะ แล้วเราดูหมองดูไม่สดใส แปลว่าเราใส่สีนั้นแล้วไม่ขึ้นใส่ไม่สวยนะคะ ก็จะแนะนำสั้นๆ ให้ใส่ในสีที่เราดูสดใสหน้าตาสว่างขึ้น หน้าตาดูเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น บางคนใส่สีที่ไม่ตรงกับ undertone ผิวของตัวเอง หรือ personal color ของตัวเองนะคะ ก็ใส่ไปแล้วนะคะ ก็ดูป่วยดูหม่นหมองนะคะ ดูมีริ้วรอยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อธิบายสั้นๆ ง่าย ๆนะคะ ทุกคนสามารถหาสีที่เหมาะกับตัวเองได้นะคะ โดยการอยู่หน้ากระจกเวลาคุณยืนหน้ากระจกง่าย ๆนะคะ เราจะเทียบได้ว่าสีไหนเราใส่แล้วมันดูสดใสนะคะ สีไหนเราใส่แล้วดูหม่นหมองดูมีริ้วรอยมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ควรจะใส่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังสัมพันธ์กันระหว่างการแต่งหน้ากับการแต่งตัวสีที่เหมาะสมกับเรานะคะ แต่งหน้าก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่งตัวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับการมี personal color ถ้ามีโอกาสก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองหาทำ personal color หรือถ้าใครที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำ personal color จริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านเพจครูเกรซนะคะ ก็จะมีคอร์ส Color Power นะคะ ก็มีการทำเวิร์กช็อปแบบฝึกหัดกันเลยว่าเราเป็นคนชอบสีไหน แต่ว่าเหมาะกับสีไหนจริงๆ แล้วก็จะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ที่จะใช้สีที่เราชอบได้อีกด้วย